สวัสดีค่ะทุกคน เทศกาลออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานปีนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ปีนี้เราจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-6 ตุลาคม 2568 ค่ะ วันนี้นะคะเลยต้องพาทุกคนวอกแวะมาที่โรงทำปราสาทผึ้งวัดพระธาตุเชิงชุมกันค่ะ การทำปราสาทผึ้งเป็นการทำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และยังเชื่อว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจว่าการทำปราสาทผึ้งมีกรรมวิธีขั้นตอนยังไง สามารถเดินทางมาเรียนรู้กันได้นะคะ พระอาจารย์ที่ทำปราสาทผึ้งท่านมีเมตตามากเลยค่ะ ให้ได้ทดลองการแกะลายปราสาทผึ้งและการถอดแบบลายปราสาทผึ้งตื่นเต้นมากเลยค่ะ คณะกรรมการชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุม ยังฝากเชิญชวนมาถึงเพื่อนๆที่จะมาดูการทำปราสาทผึ้ง สามารถร่วมกันทำบุญได้นะคะ มีการเตรียมแผ่นเทียนตรงตามปีนักกษัตริย์ของแต่ละคน ไว้ให้เราได้เขียนชื่อนามสกุลด้านหลัง แล้วก็จะได้นำไปหลอมทำปราสาทผึ้งค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ เชิญชวนนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะคะ ร่วมสมทบทุนได้ที่กลุ่มชุมชนวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ หรือโรงปราสาทผึ้งของ กลุ่มวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เทียนที่เขาหล่อไว้ตามปีนักษัตริย์ วันเดือนปีเกิดค่ะ เขียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราใส่ตะกร้ากันค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน 1-6 ตุลาคมนี้ เรามีนัดกันในงานเทศกาลออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสกลนคร มาเที่ยวมาชมกันเยอะๆนะคะ